ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ POKEMMO MMO กันด้วยนะ เป็น POKEMMO MMO หรือ POKEMMO เป็น part ที่ 6 กันแล้วนะครับนะ ซึ่ง part นี้เราก็จะไปเล่นตามเรื่องกันต่อนะ ไป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ ไป เดี๋ยวเราต้องไปโซนนี้ครับ ซึ่งโซนนี้นั้นมันจะมี เดี๋ยวนะ ทำไมตรงขอบมัน bug <laughs> ตรงขอบมันสงสัยว่าขี้เกียจทำมั้งนี่เราต้องมา ทำ puzzle นะ จับไอตัวนั่นแหละ เป็ด มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ ไอตัวเป็ดนั่นแหละ นกเป็ดน้ำ ไป ซึ่ง puzzle นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงแล้วก็จำได้อยู่ว่ามันไม่ยากมาก ก็ puzzle ก็คือถ้าเหยียบกิ่งไม้ปุ๊บไอเป็ดเนี่ย มันจะหันไปทางที่เราเดินไปครับ จะหันไปทางตรงที่เราเหยียบกิ่งไม้ แล้วเราก็ต้องมา คุยมันจากข้างหลัง แล้วมันก็จะกลับหาเทรนเนอร์ของมัน ซึ่งมันจะมี2ตัวนะครับ ตัวแรกก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เหลืออีกตัวหนึ่ง ไป ตัวหนึ่งก็น่าจะอยู่ อ้าว เจอโปเกมอนนะครับซูแบทวิซูแบท เรื่องโปเกมอนบินเนี่ย จะจับดีไหม คือก็อยากได้ซูแบทอยู่ เพราะซูแบทเป็นธาตุพิษ ก็ เอาไว้ทีหลังแล้วกัน คืออยากได้ฮัตซัมมากกว่า ฮัตซัมมันหาจากโซนไหนเดี๋ยว ขอดูแป๊บหนึ่งนะ คือผมอยากได้ฮัตซัมมากกว่าธาตุบินอ่ะ เป็นแมลงบิน ใช่เป็นแมลงบิน ถ้าถามว่าข้อดีแพ้หินคูณ4ดิ ไม่เป็นไร ตัวตีหินเราก็มีอยู่ เรามีงูหินอยู่เนาะ ขอดูแป๊บนึงนะ ฮัตซัมจับอยู่โซนไหน นี่ปกเด็ก ฮัตซัมว่าเป็นตัวของเจน1นะ นี่ไง Y location เราหาของโจโต้ โจโต้ถนนหมายเลข37นั่นเองนะ ทำไมชินโอมีหลายที่ยังวะ 31 อันนี้เท่าไหร่ อันนี้31เห็นนะ เอาตรงนี้เหรอ งั้นเดี๋ยวค่อยไปจับไปกัน มันจะเดินวนไปตรงนั้นอยู่ ขอดูระดับความหายากหน่อยสิ ถนนหมายเลข อ๋อ 37 ความหายากระดับก็หายากกับกว่าแรอีกอะก็หายากอยู่ อยู่ถนนหมายเลข37นะครับ เจอประมาณเลเวล25 37 ก็3ตรงนี้35ป่ะ อันนี้ไง37โอ้โห ตรงหน้ายิมผีเลย ใช่ป่ะ โอเค งั้นไปเอาโกดักอีกตัวกันดีกว่า เจอ แบบ triple พีเจียส โอ้โห แล้วคือได้เป็นงูหินนะ อันนี้คือฟาร์ม XP แบบ easy เลย แต่ว่า เนี่ย ก็ส่งงูหินลงมาแล้วก็ Rock Slide เก็บ3เลยทีเดียว ร็อกกี้ พี่เจี๊ยบใส่กัดเข้ามาไม่เข้าหรอกครับเราเป็นธาตุหินธาตุหินกันธาตุประเภทบิน โอ้เข้าแค่หนึ่ง เราตีเข้าตัวละหนึ่ง เบามาก อ่ะ เอ้ยกดพิชากดพิชา Rock Slide ครับไม่ใช่ถ้าเป็นบูโดสมันจะไม่โดนเพราะว่าประเภทบินจะไม่โดนการโจมตีจากธาตุดินนะครับนะ แต่ว่ามันโดนหินคูณสองไงนี่ โอเคได้อีกพีนิดเดียวผมว่าฉีก Repel ดีกว่า ได้พีน้อยอ่ะมันจะเป็นตัวนี้จะมีหินนะเป็นหินที่เอาไว้อีโวอีวุยนั่นเอง อีวุยร่าง ลีเฟียนร่างพืช ต้องทำยังไงนะลืมนะ เดี๋ยวเราต้องไล่มันก่อนใช่ปะ ให้มันไปถูกจุดก่อนมันไม่ใช่จุดนี้ ลองให้มันไปตรง นี่นะด้านบนเนี่ย ไล่มันไปเรื่อยครับให้มันไปอยู่ตรงโซน ให้มันไปอยู่แถวขวาบนแล้วก็เหยียบกิ่งไม้ตัวนี้ แล้วก็เดินอ้อมกิ่งไม้นี้มาเดินอ้อม ชืบนี่แล้วคุย แล้วไอ้เป็ดตัวนี้เป็ดหัวหอมตัวนี้ก็จะกลับไปหาเทรนเนอร์ของมัน โอเค แล้วเขาก็จะให้ คนเนี้ยเขาก็จะให้ HM01 ถ้าคัดมานั่นเองถ้าตัดต้นไม้นะ ให้ใครเรียนดี มันต้องเรียนนะ มันต้องมีคนเรียน คัด เดี๋ยว ผมว่าผมจัดซูแบทมาดีกว่าซูแบทน่าจะเรียนคัดได้อยู่ใช่ปะ เจอเลยเว้ย พูดปุ๊บก็เจอปั๊บ มาซูแบทมา ผมจะลองปาบอลเลยนะน่าจะถ้าติดก็ดีไป มาซูแบทมา เดี๋ยวบอลที่ดีให้เลยเนี่ย fast ball บอลนี้ไม่ซ้ำกับใคร แต่มันก็ไม่ได้เร็วมากนะก็ไป นี่ไงไม่เร็ว ไอ้มันช้าแล้วซูแบทไม่ได้เร็วนะซูแบทเนี่ยมันมีท่าสวิช ยิงดาวใส่ด้วยเว้ย งั้นโอเคเอาไปถ้า เอมเบอร์ไม่น่าตายหรอก อ้าวซะงั้นอะ เฮ้ยเราตีแรงขนาดนี้เลยเหรอ งั้นเดี๋ยวหามาอีกรอบ คิดไปคิดมาไม่หาแล้วมา ไม่หาแล้ว คัดเรียนเอาไปแทนเอมเบอร์แล้วกัน เรามีเฟรมเวลนะครับ เป็นท่ากายภาพก็จริงแต่ว่ามันแรงกว่าเอมเบอร์ คัดไปแต่ถ้าโดนลดพลังโจมตีกายภาพเนี่ยแต่ก่อนจะกดเอมเบอร์ใช่ป่ะแต่ตอนนี้ไม่มีท่าให้กดแล้ว ไม่มีท่าให้กดอันนี้พาราส ปูพืชเป็นแมลงพืชไอ้ธาตุเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันแพ้คูณสีสองธาตุเว้ยแพ้แมลงคูณสีแล้วก็ธาตุ ไอ้นั่นคูณสีธาตุไฟ แล้วธาตุไฟเนี่ยตัวกิ่งค่อนข้างเยอะ ตัวนี้ไอ้เจ้าแมลงไอ้นี่ร่างสองไม่ใช่เหรอร่างสองของสปินนะสปินน่ารัก มั้ง ไปเฟรมเวล วงล้อเพลิง ไอ้นี่น่าจะได้เวลเยอะอยู่471 XP ครับ ก็เยอะอยู่ อันนี้เลดี้บ้า เลดี้บ้าก็เผา ย่างสดแมลง กลายเป็นรถด่วนไปซะ เนี่ยนะกลายเป็นรถด่วนไปซะแล้วคนที่ไหนเขากินแมงกะทองไหม โอเคไป ซึ่งถ้าจะไม่ผิดแถวนี้น่าจะมีท่า HM Lock เอ้ย TM Lock เอ้ยไม่ใช่ดิ ท่าไอ้ Headbutt อยู่ใช่ป่ะนี่ไงอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้หิน Leaf Stone หินประเภทพืชเอาไว้อีโวพวกตัวที่ต้องใช้หินธาตุพืชนะ อันนี้อะไร ทิเนอร์มา Let's battle มีตะพอร์ตครับโอ้ชิวๆมีตะพอร์ตเนี่ย เผาเลย โอ้โหเลเวลยังเยอะเลเวลนี่ตัวละ200ไอคนนี้พอที่ว่าเขาเรียนไอ้น่ะ Headbutt ต้องไปยังไงวะ อ๋อนี่ไงฝั่งขวา ขีดเลย Repel นี่เรามาเอาท่าก่อนท่าที่ค่อนข้างแรงเลย Headbutt นะฮากานิวเรียนได้ปะถ้าฮากานิวเรียนได้ให้ฮากานิวเรียน ให้งูหินเราเรียนอะไร อ๋อนี่ไงเขากำลังใช้ Headbutt อยู่ แต่อันนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ใช้โปเกมอนนะ <laughs> นี่ไงทีม Headbutt หัวโขก มันเรียนได้แค่ตัวเดียวปะ ถ้าจะไม่ผิด Headbutt ล็อกกี้ไปเพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันมีท่าอยู่แล้ว เอา Dragon Breath ออกครับ จะว่าไปไอ้ไจโรบอลเนี่ย part ที่แล้วผมให้ข้อมูลผิดนะ คราวที่แล้วผมบอกว่าไจโรบอลจะทำ damage ตามหนักตัวใช่ปะอันนั้นไม่ใช่อันนั้นมัน Heavy Slam แต่ไอ้ไจโรบอลเนี่ยมันทำ damage ตาม speed นะยิ่งเราช้ากว่าฝ่ายตรงข้ามมันยิ่งแรง ไป เดี๋ยวเราจะเก็บโปเกมอนฝั่งขวาด้วย เดี๋ยว ไอ้ Headbutt เนี่ยมันจะสามารถทำให้เรากดตรงต้นไม้ใช่ป่ะแล้วก็จะเป็นการสุ่มโปเกมอนลงมาใช่ป่ะวะ อ้าวฮากานิว Headbutt ไม่เจออะไร <laughs> เยี่ยม เยี่ยมไปเลยทำทำไม เอางูหินมาเล่นสิ มาครับเทรนเนอร์ เป็นว่าเก็บเวลไปด้วยแล้วกัน จะว่าไปแล้วไอ้งูหินเรามันก็ค่อนข้างเร็วอยู่นะถ้า Gyro Ball จะได้ใช้ไหม คืองูหินเรามันก็เร็วอยู่นะ แต่ว่าถ้า Gyro Ball จะทำ damage ตามความเร็ว ยิ่งช้ายิ่งตีแรง มาเทรนเนอร์ เราเก็บเวลไปครับ <coughs> โอเคไป วิ่งเลยแล้วกัน นี่ไงครับถึงทางออกอะ ชวิง คนนี้มีอะไรเปล่า ไม่มี คนนี้ล่ะทำไมบัตเตอร์ฟรี TM ท่าทอนครับ กันไม่ให้ฝ่ายตรงข้าม buff ท่านี้ค่อนข้างจะดีอยู่ ก็ค่อนข้างใช้ได้นะถ้าถอน ไป โหเทรนเนอร์อย่างเยอะมาเทรนเนอร์ let's battle โอเค มาคนนี้ต่อเลยแล้วกัน มา let's battle อ้าวเหรียญท่าได้ท่า slam slam กับ headbutt เนี่ยมัน headbutt เบากว่า แล้วจะเหรียญให้มันเพื่อ slam ยังแรงกว่าอีก แล้วถ้าไม่ผิด slam มีโอกาสติดชะงักด้วยใช่ปะ ทำไมดูไม่ได้เหรียญแถม headbutt ไปเลยกัน slam คือถ้าไม่ผิด slam เนี่ยมีโอกาสติดชาด้วยใช่ปะใช่ปะวะ slam หรือ body slam วะ จำไม่ได้แต่มันแรงกว่าก็เอามาก่อนแล้วกัน แต่ว่า headbutt เนี่ยก็มีโอกาสติดชะงักด้วย อะไรวะ <laughs> อะไรวะมันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวขอดูของฮากาเนลแป๊บหนึ่งนะ item take ก่อนเอาให้นี่ เดี๋ยวเลือดหมดตัวก่อน โหพลังป้องกัน 89 พลังป้องกันกายภาพอย่างสูง ถ้า slam ไม่อันนี้ไม่ใช่ดิ อันนี้ Rock Slide Slam ท่านี้ ก็แค่แรงแล้วก็ความแม่นยำต่ำด้วยนี่หว่า อ้าว ชิปไก่แล้วความแม่นยำ75เอง Rock Slide ยัง90เลย แต่ว่า damage แรงแรงมากๆ แรงคือแบบแรงสุดแล้ว 80 แรงสุดในทีมเรา ก็โอเค ไป ไม่ต้องฉีดแล้ว repel ครับ แล้วก็ let's battle ผมว่าถ้า slam เนี่ยมันควรจะโจมตีตามน้ำหนักตัวนะ คือถ้าแบบโดดทับเนี่ยมันควรจะโจมตีตามน้ำหนักตัว <laughs> ทั้งหมดเลยแหละ มันจะได้ดูสมจริงหน่อย ไป let's battle เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ท่า slam เนี่ยต้องเอาออกแล้วตี3 turn ยังไม่โดนสัก turn เลยเนี่ยนะ เป็นไปได้ไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูนะ ยังไม่โดนอีก โอเค เมื่อกี้งูหินเราโดน เมื่อกี้งูหินน่ะ โดนลิงต่อยตาย โอ้โหสุดยอดงูหินเรา มันก็ไม่ได้บางกายภาพขนาดนั้นนะเลือดมันเหลือประมาณ20นะมันโดนท่าต่อสู้ตีตายเลยอะเป็นท่าต่อสู้กายภาพด้วยถ้าเป็นท่าเวทจะไม่ว่าอะไรเลย ว่าโดนท่ากายภาพตีตายตัวที่มี stat ป้องกันกายภาพสูงเกือบ100นะ เกือบ90อ่ะ อันนี้เป็นที่เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่ฟักไข่แหละ เป็นสถานที่ฟักไข่เนาะ ก็ โทรศัพท์เป็นไรวะเนี่ย โอเคไป ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะสำหรับคนที่เล่นเน้นต่อสู้แบบผม ทำไมกดไม่ได้โอเค อะไรหนาวเนี่ย โห อ้าวเดินสิเอาเดินไม่ได้วะ โอเค เดี๋ยว แล้วจะดักอะไรขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหอย่างดักเลยให้ได้เดินบ้างเหอะโอเคได้เดินสักทีคนนี้เขาใช้วินดี้สู้ปะมา อ้าวไม่สู้เหรอ โอเค มาคนนี้ แล้วก็ไปเก็บโปเกบอลข้างในวะน่าเป็นไอเทม สลักมาตัวนี้อีโวค่อนข้างนาน47อ่ะ เฮ้ย37ดิพูดผิด ล็อกสไลด์แกเหลือท่าเดียวนะบูโดสไป กดแต่ล็อกสไลด์เนี่ยมูฟมันจะหมดอยู่แล้ว โห โดนเป็ดยิง Water Pulse อัดทีเดียวเลือดเหลือ2สุดยอดเกือบแหก เกือบแล้วเกือบได้ไปเกิดใหม่เกือบได้อีเซ็กไข่ ไอ้นี่ก็ดวงดีเกินออกแมกนิจูด8อ่ะ เชื่อไหมถ้าผมเล่นแมกนิจูดนะมันจะออก2ออกแต่3ถึง4อ่ะออกแบบไม่เคยเกิน7อ่ะ เวลาผมเล่นแมกนิจูดเนี่ยโอเคเดี๋ยวเก็บไอเทมแล้วก็ไปฮิวกันดีกว่า โอ้โห Thunder Punch นะหมัดสายฟ้าโอเคใช้ได้อยู่ ทำไมรู้สึกว่า ในไอภาคหลักมันไม่ใช่ท่าวะ มันไม่ใช่ท่า Thunder Punch นะแต่เป็นในภาคหลักอะ ฮะเมื่อกี้อะไร player ปะคนเล่นปะ เดี๋ยวเราเอาจักรยานก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวก็คาดว่าเอาจักรยานเสร็จก็จะปิดคลิปเลย โอเคเดี๋ยวฮิวกัน ก็ฮิวสิ ทำไมไม่ฮิวให้โอเคฮิวอะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาจักรยานแล้วก็ปิดคลิปกันดีกว่า จักรยานเนี่ยจำเป็นนะเอาไว้วิ่งเพราะเราเดินช้าๆอันนี้ Game Corner จักรยานถ้าไม่ผิดก็อยู่ฝั่งขวา ร้านนี้แหละ ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ร้านจักรยานโว้ยอันเนี้ยร้านจักรยานลืมไปเนี่ย มาเอาจักรยานกัน ขอจักรยานคันหนึ่งครับลุงจักรยานฟรี มีอยู่จริง เอามา นี่ครับ มันเซตเป็นสล็อต3ไปเลย เป็นคีย์ลัดนะครับนะ ไหนดูสิเอามาลองขับดู โอเค มันก็เร็วกว่าเดิน อ้าว <laughs> อะไรวะ เฮ้ย กด B กับกด B กด B กับไม่กด B มันต่างกันไหมวะ อันนี้คือกด B อันนี้ไม่กด B ไม่ต่างกันเลย แล้ว game corner มันต่างจากเดิมไหมอ๋อไม่ต่างเว้ยเฮ้ยเหมือนเดิมเป๊ะเลยก็คือ มันเล่นยากอะผมขอไม่อธิบายแล้วกัน แล้วก็ลืมไปแล้วด้วยว่าเล่นยังไง อันนี้ไงแล้วก็แลกโปเกมอนได้ อ้าว แล้วไม่ใช่ตัวนั้นเหรอ ปกติมันจะไม่ใช่โซนาร์นะ มันจะเป็นดากอนไนท์ร่างแรกของใครอยู่อะหรือว่าคนนี้วะ ไม่คนนี้ขายไอเทมกับท่า อันนี้ Thunder อันนี้ Flame Blast อันนี้ขายเสื้อเลย Mystery Box Mystery Box กล่องสุ่มด้วย โอเค ด้านคนด้านบนล่ะ เหมือนจะจามเมื่อกี้แต่จามไม่แรงเท่าไหร่ อ๋อ อันนี้คอยแคสเฉยๆ พูดกับคอยแคสไป เดี๋ยวเราปิดคลิปกันเลยแล้วกันนะ เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็เท่านี้แหละ เอาเจอกันใหม่ part หน้านะครับนะ ส่วน part นี้ผมก็ขอพักพี่แล้วกัน เพราะว่าก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้มันกี่นาทีแล้วเนาะ ก็โอเคสำหรับคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ใจผมด้วย เอาเป็นว่าตอนนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับนะ บ๊ายบาย